สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพื่อนข่าวนะครับ วันนี้อยู่กับผมจโลธนพัฒน์นะครับ มาติดตามข่าวสารเรื่องราวน่ารู้ไปพร้อมๆกันทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกครับ ข่าวแรกวันนี้นะครับขอเปิดรายการด้วยการเอาใจคนรักขนมไทยนะครับเหมือนผมเลย ผมก็ชอบกินมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดขนมชั้น ขนมถ้วยขนมใส่ไส้ แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายของโปรดทั้งนั้นเลย แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่ากลัวอ้วนนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับจะพาทุกคนเนี่ยไปทลายข้อจำกัดในการกินของเรา ด้วยขนมไทยไกลหวานนะครับ คือเขาเนี่ยมีการปรับปรุงสูตรมาให้มีความหวานน้อยลง แต่ยังคงความอร่อยไม่น้อยแน่นอนนะครับ จะน่ากินแค่ไหนติดตามกันได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คอนเซปต์ของที่นี่ก็คือว่าต้องทำขนมให้อร่อย
ครับ
แต่หวานน้อย
อืม
ขนมบางตัวเนี่ยหวานน้อยอร่อยขนมบางตัวหวานน้อยไม่อร่อย เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาถึงอัตลักษณ์ของขนมแต่ละตัว
อืม ครับ
เพื่อให้มีความหวานพอดี
อื
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยทุกอย่างหวานหมด
ม
เราต้องเห็นใจคนโบราณนะว่าเขาทานขนมหวานเพราะอะไร
ครับ เออ ครับ
เพราะว่าเขาต้องการที่จะเก็บมันเอาไว้นานๆเอาไว้ทานหลายๆวัน
อืม
ความหวานเนี่ยคือการเก็บรักษา
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเสียเร็วเพราะฉะนั้นก็
อืม
ทำให้มันหวานจัด
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเป็นยุคของสุขภาพละ เพราะนั้นเราก็ต้องทำขนมที่หวานน้อยหรือหวานพอดีเพื่อที่เราจะได้ทานมันได้เยอะแล้วก็บ่อยหน่อย
เออ ครับ อ๋อ
ครับ
หลังจากที่ครูเผือกได้ออกจากงานประจำตอนอายุประมาณ 50 ปี ก็ได้กลับมาสืบสานขนมไทยของคุณแม่ต่อนะครับ โดยหวังว่านี่จะเป็นธุรกิจเล็กๆในวัยหลังเกษียณ แต่ที่มากไปกว่านั้นคือครูเผือกต้องการให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องของขนมไทยแบบครบวงจร ตั้งแต่การอนุรักษ์ไปจนถึงการส่งความรู้เรื่องขนมไทยเลยล่ะครับ ครูเผือกทำขนมไทยเป็นทุกชนิดเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่จะขายเป็น pre-order ทำตามที่ลูกค้าสั่งเท่านั้น นอกจากขนมไทยดั้งเดิมแล้ว ครูเผือกยังนำเอาของขึ้นชื่อของอำเภอผักไห่อย่างมะระขี้นก มาแปรรูปอีกด้วยนะครับ
อันนั้นคือแยมมะระขี้นก
ใช
มะระขี้นกที่ขมๆเนี่ยนะครับ
่ ใช่คุณต้องทราบก่อนนะครับมาผักไห่เนี่ย
ฮะ
ผักไห่คือมะระขี้นก
คุณครูเผือกเคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งการทำขนมไทยแล้วก็ขนมไทยจะกลายมาเป็นอาชีพหลังเกษียณของเรา
เออจริงๆอ่ะ แอบคิดไว้แล้วว่าเราอนุรักษ์อย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้
อืม
เราก็ต้องทำขายด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าอนุรักษ์แล้วมันไม่มีอาชีพนั่นหมายความว่าเราไม่มีรายได้
อืม
มาจุนเจือครอบครัว
ครับ
เลี้ยงตัวเอง เราก็ต้องทำขายด้วยครูเผือกก็เลยทั้งสอน ทั้งรับเป็นวิทยากรสาธิตในและนอกสถานที่
ครับ
แล้วก็ทำขนมขายด้วยตอนนี้ช่วงโควิดเราก็มาบุกออนไลน์
อืม
มาขายขนมออนไลน์
ครับ
เคยคิดจะสอนทำขนมทางออนไลน์เหมือนกันแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีทีมเนาะ
อา
แล้วก็ไม่มีบุคลากรแข็งๆทางด้านนี้ก็เลยคิดว่าตรงนั้นมันออกไปก่อน
ครับ อืม
แต่เราขายออนไลน์เนี่ย มันพอได้
ครับ
แล้วก็มีบริษัทที่เขาทำการตลาดให้ช่วยกัน
อืม คุณครูเองทำงานในบริษัทที่จริงๆตำแหน่งก็ใหญ่โตเลยพอในวัยเนี้ยครับเรากลับมาแล้วก็เปิดเป็นร้านขนมไทย
ใช่
มันมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมครับ
มากมายมหาศาล
อืม
จากคนตัวใหญ่กลายเป็นคนตัวเล็กที่สุดในหมู่บ้าน
ครับ
เล็กที่สุดในประเทศไทย
อืม
แต่สุดท้ายพอเราสร้างสมประสบการณ์เราสร้างผลงาน เราก็ได้กลายเป็นคนที่มีพื้นที่ยืน มากขึ้นหน่อย
อืม
พื้นที่เราก็ดูกว้างขึ้น
ครับ
ใครๆก็ให้ความสนใจก็ต้องกราบขอบพระคุณ แต่ความรู้สึกเนี่ยตั้งแต่เริ่มทำครั้งแรกแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเล็กเหลือเกิน
ครับ
แต่สุดท้ายเราก็บอกว่าไม่ได้นะในเมื่อเราตั้งใจที่จะกลับมาแล้ว
อืม
ตั้งใจที่จะทำแล้วเราก็ต้องทำมันให้ได้แล้วก็ทำมันให้รอด
ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องอดทน
อา
วันหนึ่งก็จะเป็นของเรา
แล้วตอนนั้นที่ออกมาทำขนมอะทราบมาว่าก็ยังไม่ได้ถึงวัยเกษียณด้วยซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ได้เกษียณจริงๆแล้ว
ใช่ ยังไม่ถึงวัยเกษียณยัง
แค่ใกล้เกษียณเท่านั้น
ใกล้เกษียณเท่านั้นเอง
มีใครเคยบอกกับเราไหมครับว่าอย่าเพิ่งออกจากงานประจำเลยอย่าเพิ่งมาทำอะไรแบบนี้เลย
มีคนรอบข้างเนี่ย คนรอบข้างบอกหมดเลยว่าไม่ให้ออก
อืม
แต่เรามีความรู้สึกว่า มันต้องออกอะ เราต้องออกมาตามหาความฝันเราต้องออกมาทำตาม อะไรนะอุดมคติ
อืม
ที่เรามีอยู่
ครับ
เพราะถ้าผมคิดว่าถ้าเราตายไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรที่เราอยากทำในชีวิตเนี่ย ชีวิตมันไม่สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ผมว่าชีวิตสมบูรณ์แบบแล้ว ผมได้ทำทุกอย่างในสิ่งที่ผมอยากจะทำแล้ว แล้วก็จะทำมันให้ นานที่สุด เท่าที่จะมีโอกาส
โอ้โห เห็นขนมไทยที่ครูเผือกทำแต่ละอย่างแล้วแบบมือไม้สั่นอยากจะกดสั่งออเดอร์เลยนะครับ คือน่ากินมากๆเลยนะฮะไหนจะแยมมะระขี้นกอีกนะครับที่มีความสร้างสรรค์แล้วก็ create สุดๆ น่ากินเหมือนกันเลยนะครับ เอาเป็นว่าใครที่เป็นสายขนมไทยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เอาละครับจากอาหารท้องมาที่อาหารสมองกันบ้างครับ คุณครูเจน่ามีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากกันอีกแล้วนะครับ ต้องถามน้องๆก่อนว่าเคยโดนเทกันหรือเปล่า บอกเลยว่าผมเนี่ยโดนเพื่อนเทบ่อยมากเลยนะครับ ว่าแต่คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าโดนเทเนี่ยมีคำศัพท์อะไรและใช้ประโยคยังไงบ้าง ติดตามกันได้กับช่วงนี้ Words Around ครับ
Words Around by ALTV.
อืม โอเค โอเค ได้ได้ ฮ่า น้องๆ ดูสิคะ teacher นัดเพื่อนไว้มาออกกำลังกายนะคะ แต่นางก็เท teacher เจน่าเฉยเลยค่ะ เทที่ teacher พูดถึงในที่นี้นะคะ ไม่ใช่เทน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ pour แต่เทที่ teacher พูดถึงค่ะ ก็คือการเทแบบการถูกทอดทิ้ง หรืออีกบริบทหนึ่งก็คือการผิดนัดนั่นเองค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษมีหลายคำเลยนะ มาดูบริบทแรกกันเลยนะคะ ถ้าน้องๆจะสื่อความหมายว่าถูกปฏิเสธหรือถูกทอดทิ้งนะคะ น้องๆสามารถใช้คำนี้ได้เลยค่ะ คือคำว่า reject คำนี้ค่ะ แปลว่าปฏิเสธ จะพูดว่าฉันถูกปฏิเสธ น้องๆสามารถพูดได้ว่า I got rejected โอเค คำนี้เป็นคำที่เป็นทางการหน่อยนะคะ ส่วนคำต่อไปเป็นคำกริยาวลีค่ะ เป็นคำที่เป็นทางการน้อยกว่า มีความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่า turn down จะพูดว่าฉันถูกปฏิเสธก็คือ I got turned down อีกคำหนึ่งที่สื่อความหมายตรงๆเลยนะคะว่าโดนคนรักเทหรือโดนทิ้งค่ะ น้องๆสามารถใช้คำว่า dump ได้นะคะคำนี้แปลว่าทิ้งค่ะ ถ้าจะพูดว่าฉันโดนทิ้งก็คือ I got dumped อีกสักประโยคตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่เทเราค่ะ เช่น Her boyfriend dumped her แฟนของเธอทิ้งเธอ หาใหม่ค่ะ แฮ่ อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้ค่ะน้องๆ คือคำว่า ghost ที่แปลว่าผีค่ะ เอะแล้วผีเกี่ยวอะไรด้วยคะ ถ้ามีคนมาพูดกับน้องๆนะคะว่า I got ghosted ประโยคนี้ค่ะ จะแปลว่าฉันโดนเท หรือฉันโดนทิ้งนั่นเองค่ะ อารมณ์เหมือนกับว่าเขาหายไปเลย ติดต่อไม่ได้เลย เหมือนกับว่าเขาเป็นผีค่ะ แม่ฟังดูดราม่าสุดๆเลยค่ะน้องๆ มาดูอีกบริบทหนึ่งนะคะ ที่ดราม่าน้อยลงมาหน่อยค่ะ ก็คือการเทแบบผิดนัดหรือว่าเบี้ยวนัดนั่นเองค่ะ ถ้าน้องๆจะพูดว่าฉันโดนเบี้ยวนัดนะคะ น้องๆก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้เลย I got stood up คำว่า stand up เป็นคำกริยาวลี แปลว่าเบี้ยวนัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้องๆยังสามารถใช้คำว่า ditch ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น My friend ditched me เพื่อนของฉันเบี้ยวนัดฉัน เหมือนที่เกิดกับ teacher วันนี้เลยค่ะ ว่าแล้ว teacher ขอโทรบอกเพื่อนก่อนนะคะว่า don't bail on me next time อย่าเบี้ยวนัดฉันครั้งหน้า พบกับ teacher เจน่าอีกครั้งค่ะน้องๆ ในช่วง Words Around see you next time บ๊ายบาย
โอ้โห การโดนเทเนี่ยก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องเยอะเลยนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆ เนี่ยน่าจะได้นำคำศัพท์ที่คุณครูเจน่ามาสอนวันนี้ไปใช้บ้างนะครับ บอกเลยว่าภาษาอังกฤษยิ่งใช้ก็ยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษนะครับก็ติดตามกับคุณครูเจน่าได้ รับรองว่าจะมีคำศัพท์ที่ฮิตติดเทรนด์แบบนี้มาฝากกันแน่นอนเป็นประจำเลยนะครับกับช่วงนี้ Words Around นั่นเองครับเอาละครับหมดเวลาของรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง www.altv.tv จะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ที่ /ALTV4 ครับใครมีคำแนะนำติชมอะไรส่งมาบอกเราได้เลยนะครับที่อีเมลของเรา haveanewsday@altv.tv นะครับหรือว่าจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ line @altv4 ครับสำหรับวันนี้ครับผมจันโลธนภัทรขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ